เฮ้ยนี่ตัวใหญ่กว่าเมื่อกี้นะ นี่มีแต่ฟัน ฟันแล้วก็ต่อยฟันแล้วก็ต่อยอุ้ยโอ้มีสองตัวนะฮะ เอาละครับสวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่ใน Gameplay นะฮะซึ่งเราอยู่ในเกม Aeterna Noctis นะฮะ เอาละงั้นเราไปเข้าเรื่องราวกันเลยดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะไป แล้วก็ไปดู gameplay ด้วยนะไป
Taroga Kato, Asane Doka Tira Usareno Waisata.
เอาละฮะเราก็ได้เข้าสู่หน้า gameplay ที่เรียบร้อยนะ เออตอนแรกผมก็นึกว่าผมจะได้เล่นอีกตัวละครหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นตัวละครผู้หญิงที่ เรื่องราวก็มีว่ามันจะมีไอ้จอมราชาปีศาจอีกหนึ่งตัวนะมั้งฮะที่ผมจากดูจาก cutscene เมื่อกี้นะแต่ใช่ไม่ใช่อันนี้ผมคือการคาดเดาของผมล้วนๆนะ คือมีจอมปีศาจราชาคนนึงนะเขาทำมงกุฎมาสองอันซึ่งเป็นมงกุฎแสงแล้วก็ความมืดนะฮะให้กับ สองคนนี้ซึ่งเป็น สองคนนี้น่าเป็น อะไรอะราชาแต่ละ อาณาจักรมาฮะ แล้วจู่ๆก็แบบเกิด แย่งชิงอำนาจกันอะไรประมาณนี้แล้วแบบจู่ๆ แสงก็ชนะความมืดนะฮะเออตอนแรกผมก็นึกว่าจะได้เล่นไอ้ตัวละครผู้หญิงที่ ได้มงกุฎแสงไปที่ไหนได้เราได้เล่นตัวละครผู้ชายนะฮะ เอาว่าเราไปกันเลยดีกว่า จะไม่พูดทำเพลงนะฮะไป เราจะไปตามล้างแค้นกันหรือไม่อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ อันนี้น่าเป็นจุด checkpoint มั้ง มีทำอะไรได้บ้างเนี่ย ยมโลกอ่ะ ใครไม่รู้นะถือตะเกียงมาน่าเป็นพวกผู้ผีปีศาจนะฮะ อันว่าเขาน่าจะอยู่ฝั่งเรานะอันนี้เราน่าจะตกมาจากโลกมนุษย์หรือดินแดนอะไรสักอย่างนะฮะนี่ เขาทำอะไรเราไม่รู้นะแต่ผมตอบเจ็ดไปละ อ๋อเป็นประตูมิติ โอ้มาอีกสถานที่หนึ่งเหรอหรือเรามาจะเมาพลังฮะ เอาเมื่อกี้เขาบอกกดอะไร อ๋อกด เอ กระโดดค้างนะฮะ ชุบไม่ชุบย่อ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  มันกระโดดได้ครั้งเดียวนะแต่มันต้องกระโดดค้าง ไปฮะ เราจะไปทวงความยุติธรรมของเราคืน โอ้เขาบอกโจมตีนะฮะ เฮ้ย มาเฮ้ยเดี๋ยว ชนครั้งเดียวเอง เพราะว่าข้างล่างนี้น่าจะล่วงไม่ได้นะ ล่วงก็จบนะฮะ <laughs> ไปฮะ ไอ้พวกนี้น่าเป็นจุด checkpoint แล้วแหละ เพราะของเราไม่มีขีดเลือดนะ มันจะเป็นไอ้พวก ไอ้นี่เอาถ้าเอ้ยกด B B ทำอะไร เอาละไอ้ตรงนี้ผมก็ได้เข้าใจแล้วว่าจะผ่านยังไง เกมผ่านก็ยากเลย เออเขาให้กดโจมตีตัวนั้นเอานะฮะ คือกดกระโดดแล้วก็กด X ไปนะฮะมันว่าช่างเถอะ ผ่านจากโคตรๆเลยเมื่อกี้กว่าจะผ่านได้นะ ไปฮะ แล้วก็ไปกันต่อฮะ ทำไมเราเป็นอะไรอะราชาแห่งความมืดทำไมเราต้องมาสู้กับอะไรความมืดด้วยนะ กด X โอ้ก็ลง เฮ้ยข้างบนมีอะไรเรายังไม่รู้เลยฮะ เอาเป็นว่าเราไม่ไปก็ได้ เอาละเราก็ได้ออกมาข้างนอกแล้ว เมื่อกี้เราไปทำอะไรในโลกนั้นก็ไม่รู้ น่าไปเรียนรู้อะไรสักอย่างฮะ เอาละเรามากันต่อเลย จุด checkpoint เรามาละ นี่ชื่อ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเห็น ไอ้ภาพพื้นหลังไหมฮะ มันมีตัวอะไรดูด้วยเห็นไหม อันนี้น่าเป็นโลกของเรามั้งเป็นดินแดนของเรานั่นแหละนะฮะ แต่เราถูกไอ้ราชาแห่งแสงนะทำร้ายก็เลย แพ้เลยได้ลงมายังที่นี่นะฮะไอ้นี่ไอ้ตัวที่เราเจอในโลกเมื่อกี้นะฮะ นี่อุ้ย อย่าเข้าใกล้อย่าเข้าใกล้
Soifoni Dorokoma ine.
อะไรเอ่ย เฮ้ยนี่ตัวใหญ่กว่าเมื่อกี้นะ นี่มีแต่ฟัน ฟันแล้วก็ต่อยฟันแล้วก็ต่อยอุ้ยโอ้มีสองตัวนะฮะ คือมันเป็นตัวใหญ่มันรวมกันเป็นสองตัวรวมกันนะก็เลยกลายเป็นตัวใหญ่ นั่นแหละนะ เฮ้ย อุ้ย ค้างคาว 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 ค้างคาวอะไร ค้างคาวไม่ไก่ไหม เอาละนี่นี่อะไร เฮ้ย เดี๋ยวข้างบน ข้างบน ข้างบน อ๋อ แมงมุมนะฮะ เอาเป็นว่าเราอย่าไปยุ่งกับมันเลยดีกว่า ไปดีกว่า เลือดจะมีน้อยอยู่ อ๋อ มีขวดฮิวด้วย นี่นี่ไงตัวนี้ เหมือนตัวฮอลโลนะฮะ เหมือนนี่ที่น่าเป็นโลกปีศาจ อะไร เขาบอกอะไรหรอ กิว อัพสกิล โอนิวเควส ไม่รู้อะไรนะ เราไปละ เฮ้ย แมงมุม แมงมุมเหรอ แมงมุม อย่าโดดเข้ามา อย่าเข้ามา ไปฮะ เฮ้ย ตรงนี้ ยับยับ มาดี น่าจะมีบอสด้วยนะฮะ แต่เรายังไม่ได้เจอหรอก ค้างคาวอีกแล้ว ค้างคาว ค้างคาววะล่วงไป วิ่งเหรียญ เหรียญล่วงเลยฮะ ข้างล่างลงไปได้ไปเนี่ย เออ เอา ข้างล่างมีตัวใหญ่ ไอ้ เจ้าจะสู้ราชาปีศาจหรอ เรียบร้อยฮะ ฆ่าไป นี่ไอ้แมงมุม มา เอาละฮะเรามายังสถานที่ต่อไปแล้วมีจุด checkpoint แมงมุม แมงมุมแมงมุมปีศาจนะฮะเฮ้ยนี่ตัวใหญ่ อืมอืมเอาดิเฮ้ยเราตีเร็วอ่ะอ่าเอาดิเอ้ยไอ้ข้างล่างน่าเป็นหัวใจมา หรืออาจจะเป็นที่เพิ่มหลอดหัวใจก็ได้นะฮะ อ๋อถ้าเราเก็บสะสมไปเรื่อยมันน่าจะแบบเพิ่มให้หลอดหัวใจเราได้ไหม เมื่อกี้เราได้หนึ่งอันละ อืม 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 นี่เฮ้ยล่วงล่วงอุ้ยตกเจ็บเมื่อกี้ว่าจะล่วงมาหาน่ะ มีค้างคาวหนึ่งตัวข้างบนอ่ะเฮ้ยได้อะไร อ๋อมันมีเลเวลด้วยเหรอ ใช่ไหม เฮ้ยเมื่อกี้เห็นมันเหมือนอัพเลเวลนะ น่าจะใช่นะครับน่าจะมีเลเวลด้วย เอาเอาดิเอาดิเอาดิ อ๋อไอ้ที่ว่าเป็นสีดำน่าเป็นเลเวลนะฮะไปเอาไปไปลุยกันต่อเลยดีกว่าอย่าไปสนใจพวกนั้นเดี๋ยวเราค่อยไปอัพทีหลัง <laughs> คือเล่นแรกๆผมไม่รู้จักหรอกนะครับว่าใช้ยังไง เราต้องค่ายพวกนี้เพื่อเราจะเอาเวลนะฮะนี่ บอกเลย ยิงแรงอุ้ย ว่าเอ้ยดีแต่อุ้ยข้างล่างตกนี่สวยนะฮะ ว่าเราอย่าไปทำเล่นๆดีกว่าดีกว่า ค้างคาวค้างคาว ลงไปซะไม่ได้เหรียญก็ช่างฮะเราไม่สนใจหรอก เฮ้ยเดี๋ยวเรามันมีมันไปสองที่ได้อะ ไอ้ตรงนี้ไปได้ใช่ไหม ได้ไหมลองดู เอาได้ฮะน่าเป็นทางลับ ไปไหนอีกแหละเอาตัวละครอยู่ไหนเอาอยู่นี่ น่าเป็นทางลับนะ อ๋อ ทางลับแต่ขึ้นไม่ได้นะมันน่าจะมี skill อะไรของเราที่เราต้องให้ไป up นะฮะเหมือนคังกี้แหละเออมันจะไปตามหา skill นะอันขั้นแรกเรากลับดีกว่า เอาละเราเดินไปเดินมาเมื่อกี้ไปเจอผู้นำทางมาอีกเราแล้วเรา เขาก็ส่งเรามาอย่างที่ไหนอีกไม่รู้อีกนะฮะ เออเหมือนห้องสมุดเลยนะฮะห้องสมุดใหญ่มาก มาเจอคนเฝ้าห้องสมุดนะฮะ เขาน่าเป็นนักปราชญ์ <laughs> จากรูปทรงนะน่าจะมา up skill เลยอะไรสักอย่างมั้ง เฮ้ยได้กุญแจฮะ จาก quest อะไรก็ไม่รู้รับไปหมด อ่ามีของอีกไหมครั้งนี้ไม่มี เอ้าเราเดินมาไหนฮะเนี่ย ไอ้ตอนแรกผมว่าจะเดินกลับไปตรงไอ้ โต๊ะที่เรามานะไอ้ตรงที่เราเป็นแท่น warp มานั่นแหละแต่ผมเผลอเดินมานี่เฉยเลยฮะ น่าเป็นประตูเปิดที่นี่มั้งไอ้กุญแจที่เราได้เมื่อกี้ อ๋อนี่ไง เมื่อกี้กุญแจหนึ่งมีกี่ประตูฮะเนี่ย เอ้าอ๋อไอ้เมื่อกี้น่าเป็นไอ้ตัวย้อนกลับนะฮะเราน่าจะเข้าประตูนี้ เป็นห้องบอสไหม หรือเป็นห้องบอสหรือเป็นห้องเอาอะไรสักอย่างนั่นแหละเราไม่รู้หรอก เฮ้ยบายหลบ เอาแล้วผมขึ้นมาได้สักพักผมก็ได้มาเจออะไรไม่รู้นะฮะเป็นพลังของเรานะ
Nalu.
น่าจะนะฮะ
Guata
คือเรามาตามหาพลังเราคืนมั้ง
Usamedasu Satawedoro.
แล้วกว่าจะขึ้นมาได้นะผมเกือบตายซะเลยสิ อ๋อแค่มาพลังเฉยๆเหรอ สรุปแล้วกูได้พลังอะไรวะเนี่ย เอา
Usamedasu. Doro
โอ้กด อาร์ ที เหรออาร์
Satawedoro.
ที ทำอะไร เฮ้ยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยว ตายเลยฮะ อ๋อเป็นแดนเหรอเป็นพุ่งไปนะฮะ ย่อห่อ ไอ้ตรงประตูนี้น่าจะเป็นเมาไอ้พวก skill ซะมากกว่านะฮะ เอาละเราก็มาเจอผู้นำทางเราอีกเหมือนเดิมนะฮะ
これは今いぼ。
เขาน่าจะบอกอะไรเราแหละเมื่อกี้ผมก็ไม่ได้ดู
Medaki Usata.
อ๋อเป็น skill ใหม่นะฮะ เป็นมันกด มันจะมีหลอดไอ้สีม่วงกับสีแดงเหรอหลอดอะไร เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเหมือนใช้พลังฮะชาร์จพลัง แปลงร่างไหม เฮ้ยอะไร โอ้เหมือนเป็นแท่นวาร์ปนะฮะ แต่ไม่รู้ว่าวาร์ปมาไหนวาร์ปมาทำไมนะฮะ เอาละก็ได้เวลาสมควรที่เราต้องปิดคลิปแล้วนะเรื่องก็จะมีประมาณนี้นะฮะเราก็ได้ต่อสู้มันจะมีอะไรแสงกับเงาใช่ไหมที่เป็นราชาสองคนนะฮะ แล้วก็ไอ้ราชาแห่งแสงก็ได้ทำร้ายเราแล้วก็แบบแย่งชิงพลังไปนะแล้วเราสุดท้ายเราก็ต้องได้มาตามหาพลังของเราคืนเพื่อจะไป ล้างแค้นหรือไป อะไรนี่แหละฮะเออเอามาเราก็ได้มาแล้วนะหนึ่งพลังไม่ใช่หนึ่งพลังน่าเป็นท่ามากกว่านะฮะท่าแดนนะฮะเพื่อจะไปต่อสู้กับราชาแห่งแสงนะฮะ เอาว่าผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ดีกว่านะฮะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อไปด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะสวัสดีฮะ